การ ม่วงขาวเบิกบานเราเป็นหนึ่งเดียวกลมเกลียวสมานเถิดนักเรื่องรักศักดิ์ศรีความดีสร้างมีมานาน จากไปอยู่แห่งใดไกล จะอยู่ในหรือไทยไม่จางไม่มีแรมรังรักสามัคคีจะอยู่ในหรือไทยไม่จางไม่มีแรมรังรักสามัคคี ร่มที่คุณยังทุกภาพติดรังเตือนดี รายรอบขอบเขตนี้ซึ่งถึงชีวิตตราตรึงใจ ที่คุณละมุนรื่นรมชื่นชมครั้งเคยชิดไกล บ้านโกลกเรานี้ที่รวมใจกลิ่นที่คุณไม่มีเลือนไปหอมในเรือไทยเรามีรังกากลิ่นที่คุณไม่มีเลือนไปหอมในเรือไทยเรามีรังกา
สวัสดีค่ะ พบกันเป็นประจำนะคะในรายการพบกันยามเช้าทางสถานีเคเบิลทีวีโรงเรียนบ้านสุไหงโก-ลกนะคะสำหรับเช้าวันนี้นะคะตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 27 ธันวาคม พุทธศักราช 2555 นะคะเหลืออีก 4 วันนะคะเราก็จะ ผ่านพ้นปี 2555 นี้ไปนะคะค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็อันดับแรกเลยครูขอแจ้งนะคะขอแจ้งรายละเอียดของการนับถอยหลังนะคะเรามีเค้าดาวปีใหม่กันนะคะสำหรับนักเรียนเรามานับเค้าดาวสำหรับการสอบกันนะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะเราจะมีการสอบ O-NET นะคะนับตั้งแต่วันนี้เราเหลือเวลาอีกกี่วันคะ ถ้าสังเกตท่านผู้อำนวยการก็จะเขียนติดประกาศไว้หน้าโรงเรียนนะคะ O-NET นับจากวันนี้ไปรวมวันเสาร์อาทิตย์เหลือเวลาอีก 36 วันนะคะป.6 เหลืออีก 36 วันเดือนกว่าๆนั่นเองนะคะ NT ค่ะ NT สำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะนักเรียนทุกคนต้องสอบนะคะแล้วก็ปีนี้รูปแบบของข้อสอบแตกต่างจากปีที่แล้วนะคะ จะเป็นข้อสอบที่เกี่ยวกับ การวัดการอ่านแล้วก็อ่านรู้เรื่องนะคะการอ่านรู้เรื่องการคิดคำนวณนะคะแล้วก็การใช้ทักษะชีวิตนะคะเท่าที่ครูทราบมาเบื้องต้นนะคะก็จะเป็นข้อสอบแบบเขียนหมดเลยไม่มีกากบาทนะคะไม่มีฝนกขคงไม่มีนะคะจะเป็นแบบเขียนหมดเลยแบบอ่านนะคะก็ขอให้นักเรียนเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ NT เราจะสอบกันในวันที่ 21 กุมภาพันธ์นะคะ ตารางการสอบออกมาแล้วนะคะ 21 กุมภาพันธ์ 2556 นะคะเราจะสอบ NT กันนับถอยหลังก็จะเหลืออีกกี่วันคะ นับจากโอเน็ตไปก็อีก 20 วันก็เป็น 56 วันสำหรับ NT นะคะเตรียมตัวให้พร้อมนะคะสำหรับป .3 นักเรียนทุกคนค่ะไม่เว้นเลยสักคนนะคะแล้วก็สำหรับนักเรียนโรงเรียนบ้านสุไหงโก-ลกทุกคนนะคะตั้งแต่อนุบาล 1 ไปจนถึงชั้นป .6 นะคะเราจะต้องสอบปลายภาคเรียนกันนะคะเหลือเวลากี่วันคะ เหลืออีก 67 วันนะคะ 2 เดือนกว่าๆนะคะนักเรียนควรเตรียมตัวเองให้พร้อมนะคะช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะเราอยู่ในช่วงของฤดูฝนนะคะตามพยากรณ์อากาศนะคะประจำวันนี้นะคะเขาก็ได้พยากรณ์ไว้ว่า ฝนจะหยุดนะคะในวันนี้แล้วก็จะตกใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะก็ขอให้นักเรียนดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะค่ะก่อนอื่นนะคะเราก็มารับฟังคำแนะนำดีๆจากทางครูเวรประจำวันนี้กันก่อนค่ะขอเชิญค่ะ
สวัสดีครับนักเรียนนะครับ ก็อย่างที่คุณครูปริชยาบอกนะครับว่าเรามีเวลาเหลือไม่มากนะครับที่จะสอบปลายภาคสอบ NT แล้วก็สอบ O-NET นะครับก็ถามตัวเองสักนิดว่าตอนนี้เราพร้อมหรือยังนะครับอ่านวันละนิดวันละหน่อย ถ้าขยันก็อ่านเยอะถ้าขี้เกียจก็ อ่าน 2-3 หน้านะครูคิดว่าช่วยได้นะครับยังดีกว่าเราปิดหนังสือแล้วก็ไปเปิดเอา 2-3 วันก่อนจะสอบนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ ในช่วงนี้นะครับนักเรียนก็ฝนก็ตกทุกวัน แน่นอนเลยเย็นนี้ก็เหมือนกันเช้านี้ก็โปรยๆมานะครับ ก็ อย่างหนึ่งที่จะฝากเตือนก็คืออุปกรณ์กันฝน ให้เรียนนำติดตัวมาโรงเรียนทุกวันไม่ว่าจะเป็นเสื้อฝน หรือว่า ร่มนะครับหรือหมวกก็ยังดีนะครับ อย่าเดินตากฝนเพราะทำให้สุขภาพ อาจจะทำให้เราเป็นหวัดได้นะครับ ก็ดูแลสุขภาพตรงนี้ด้วยนะครับ ตอนเย็นในกรณีที่เดินกลับบ้านฝากนิดนึงว่าเพราะหลายคนเห็นเดินลุยฝนกลับ นะบางคนเห็นว่าลงเม็ดไม่เยอะก็เดินลุยฝนกลับอันนี้อาจทำให้ไม่สบายได้นะครับ เมื่อนักเรียนถึงบ้านแล้วก็ให้อาบน้ำสระผมให้เรียบร้อยนะครับ อาบน้ำสระผมช่วยได้นะครับอย่า ปล่อยให้มันแห้ง คาหัวนะครับอาจจะทำให้เราเป็นหวัดครับ สำหรับ ในส่วนของครูในวันนี้ทุกวันพฤหัสเราก็จะคุยกันเรื่องเล็บนะครับตอนนี้ลองก้มดูเล็บตัวเองสักนิดนึงครับ เล็บดำไหมเล็บสั้นไหมนะครับ เพราะอย่างที่เคยพูดว่าบางทีเราอาจจะมองข้ามว่าเล็บคงไม่เป็นไรหรอกเล็บดำเล็บสกปรกเล็บยาว เราอาจจะมองว่ามันอาจจะไม่มีปัญหาแต่จริงๆแล้วบางที เราลืมล้างมือหยิบจับอาหารตรงนี้ ทำให้เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายโดยไม่รู้ตัวนะครับซึ่งเราเคยเห็นจากทีวีนะครับเชื้อโรคเล็กๆเข้าไปอาจจะฝังตามสมอง ตามร่างกายตามส่วนต่างๆของร่างกายนะครับอาจจะทำอันตรายกับเราได้เพราะฉะนั้นระวังนิดนึงตัดเล็บให้สั้นนะครับ ก็มันตรวจสอบบ่อยๆว่ามี เศษดินเศษอะไรเข้าไปอยู่ในเล็บไหมถ้ากรณีที่เราลืมตัดเล็บเนี่ยล้างให้มันสะอาดนะครับ ก็คิดว่าครูก็คงจะฝากไว้2เรื่องนะครับก็คือเรื่องการดูแลสุขภาพของตัวเองกับ เรื่องเล็บนะครับ ก็ขอฝากเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ค่ะก็ขอบคุณครูเวรประจำวันนี้นะคะคุณครูรัศมีมหมัดนะคะแนะนำเราในเรื่องของเล็บคุณครูก็ เพิ่มเติมนิดนึงนะคะช่วงนี้หน้าฝนนะคะนักเรียน ส่วนใหญ่ที่ครูสังเกตดูก็ใส่รองเท้าแตะมาโรงเรียนนะคะโรคอีกโรคหนึ่งที่มากับน้ำนะคะก็คือโรค น้ำกัดเท้านะคะหรือว่าฮ่องกงฟุตนะคะบางคนคิดว่าลุยน้ำไปแล้วเท้าเปียกไม่เป็นไรจริงๆแล้วถ้าเราลุยน้ำทุกๆวันนะคะบางทีน้ำเล็กน้อยนะคะไปขังอยู่ระหว่างซอกเท้าซอกนิ้วของเราเนี่ยที่เท้าของเรานะคะก็จะทำให้น้ำนั้นถ้ามันมีเชื้อโรคนะคะมันก็จะกัดนะคะจะกัดหนังเท้าของเรานะคะทำให้หนังเท้าเราเปื่อยจากนั้นเชื้อโรคก็จะเข้าสู่ตามง่ามเท้าของเราได้นะคะก็ฝากนักเรียนนะคะพอนักเรียนลุยน้ำเสร็จเวลานักเรียนเดินทางกลับบ้านนะคะหรือมาโรงเรียนนะคะถ้านักเรียนจำเป็นต้องลุยน้ำนะคะก็ขอให้นักเรียนล้างเท้าให้สะอาดนะคะแล้วก็เช็ดเท้าให้แห้งอยู่เสมอนะคะอย่าลืมเช็ดตามง่ามเท้านะคะ ตามนิ้วระหว่างนิ้วอะค่ะเขาเรียกตามง่ามเท้านะคะเช็ดให้แห้งนะคะถ้าไม่นั้นรับรองเลยโรคน้ำกัดเท้าตามมาแน่นอนนะคะค่ะ คุณครูฝากนะคะสำหรับรองเท้าแตะที่นักเรียนสวมใส่มานะคะก็ขอให้เป็นรองเท้าแตะที่พื้นมีดอกหน่อยบางคนใส่พื้นไม่มีดอกมาก็ลื่นนะคะตอนนี้ฝนตกทุกวันนะคะพื้นซีเมนต์พื้นกระเบื้องค่อนข้างที่จะลื่นนะคะแล้วก็ให้นักเรียนสวมใส่รองเท้าที่ไม่ต้องใส่ราคาแพงมานะคะบางทีสลับกันบางทีหายนะคะก็ขอให้นักเรียนดูแลรักษารองเท้าของตัวเองให้ดีด้วยนะคะถอดตรงไหนวางตรงไหนวางให้ดีนะคะ ตอนนี้ก็มีบางชั้นบางห้องนะคะมีรองเท้าหายไปนะคะสวมใส่รองเท้าที่มีราคาแพงมานะคะแล้วก็หายนะคะอาจจะไม่หายนะคะบางทีเพื่อนอาจจะใส่ผิดไปนะคะนักเรียนลองสำรวจสิคะว่าใครใส่ผิดไปนะคะขอให้นำไปคืนเพื่อนนะคะตอนนี้มีของน้องป 2/1 นะคะรองเท้าหายไปหรืออาจจะสลับไปนะคะขอให้นำมาคืนนะคะเป็นรองเท้ารุ่นสกอร์นะคะราคาค่อนข้างแพงเลยทีเดียวนะคะขอให้นักเรียนนำไปคืนได้นะคะที่ห้อง 2/1 เผื่อนักเรียนเผลอใส่ผิดไปนะคะขอให้นำไปคืนด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมีกิจกรรมการเลือกตั้งสภานักเรียนนะคะซึ่งเรา เกิดขึ้นทุกปีนะคะในช่วงภาคเรียนที่2นะคะวันนี้เราจะดำเนินการกันอย่างไรนะคะขอให้นักเรียนทุกคนนะคะไม่ว่าจะมีสิทธิ์หรือไม่มีสิทธิ์นะคะแล้วก็คุณครูทุกท่านด้วยนะคะขอให้รับฟังรายละเอียดนะคะเพื่อที่จะได้ปฏิบัติได้ตรงทุกคนนะคะปฏิบัติได้เหมือนกันทุกคนไม่ต้องถามกันมาอีกนะคะค่ะก็ขอให้นักเรียนรับฟังนะคะทางคุณครูวันวิสานะคะวันนี้ก็จะมาแนะนำการเลือกตั้งสภานักเรียนในวันนี้ค่ะขอเชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณครูชยาค่ะค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมีการเลือกตั้งนะคะคณะกรรมการสภานักเรียนนะคะซึ่งจะประกอบด้วย ประธานสภานักเรียนนะคะแล้วก็คณะกรรมการที่จะร่วมในการทำงานนะคะสำหรับในปีการศึกษา 2556 ที่จะมาถึงนี้นะคะค่ะ ทีนี้ก็ขอแจ้งนะคะให้ทุกท่านทราบดังนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมีบัตรเลือกตั้งนะคะอยู่2แบบด้วยกันนะคะถ้านักเรียนเห็นสีเหลืองนี้ นะคะสีเหลืองนี้นี่ก็คือบัตรเลือกตั้งประธานสภานักเรียน นะคะสำหรับประธานสภานักเรียนนี้นะคะ นักเรียนสามารถเลือกได้เพียง1เบอร์เท่านั้น นะคะเลือกได้เพียง1เบอร์เท่านั้นนะคะก็คือ1คนมีผู้สมัครทั้งหมด2เบอร์นะคะนักเรียนก็เลือกได้เพียงเบอร์เดียวนะคะบัตรสีเหลืองจำไว้ดีๆนะคะ สำหรับบัตรสีฟ้านะคะบัตรสีฟ้าตัวนี้อันนี้จะเป็นการเลือกตั้งโทษค่ะเป็นบัตรเลือกตั้งสมาชิกสภานักเรียนนะคะตรงนี้นักเรียนสามารถเลือกได้ทั้งหมด9เบอร์ นะคะนักเรียนสามารถเลือกได้ทั้งหมด9เบอร์จากผู้สมัครทั้งหมด18นะคะนักเรียนสามารถเลือกได้9เบอร์นะคะค่ะ แล้วก็ขอแจ้งประชาสัมพันธ์ไปยังสายชั้นทุกสายชั้นด้วยนะคะว่าผู้มีสิทธิ์ที่จะ เลือกตั้งในครั้งนี้ก็คือนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะถึงชั้นประถมศึกษาปีที่6นะคะค่ะ โดยโรงเรียนบ้านสุไหงโก-ลกนะคะเราจะเปรียบเทียบว่าเราคือ เขต1เขตนะคะโดยมีหน่วยเลือกตั้งทั้งหมด5หน่วยเลือกตั้งนั่นก็คือหน่วยเลือกตั้งที่1ก็คือชั้นป.2 นะคะหน่วยเลือกตั้งที่2คือชั้นป.3 หน่วยเลือกตั้งที่3คือชั้นป.4 นะคะและหน่วยเลือกตั้งที่4คือชั้นป.5 หน่วยเลือกตั้งสุดท้ายก็คือหน่วยเลือกตั้งที่5ก็คือชั้นประถมศึกษาปีที่6นะคะค่ะตอนนี้ทุก หน่วยเลือกตั้งคงจะจัดสถานที่นะคะสำหรับการเลือกตั้งไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะค่ะ สำหรับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งวันนี้ค่ะปีนี้จะเป็นปีแรกที่เราจะให้นักเรียนเริ่มใช้บัตรประจำตัวประชาชนนะคะเพื่อแสดงสิทธิ์ตัวเองในการเลือกตั้ง ถ้าเกิดนักเรียนคนใดไม่นำบัตรประชาชนมานะคะถือว่าไม่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งนะคะค่ะ โดยนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 นะคะนักเรียนต้องใช้บัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงเท่านั้น นะคะ สำหรับนักเรียนชั้นป .2 ถึง 3 นะคะ ทางโรงเรียนอนุโลมนะคะให้นักเรียนใช้สำเนาบัตรนะคะ ตัวถ่ายเอกสารนะคะที่คุณครูประจำชั้นนะคะก็ขอ ความร่วมมือคุณครูประจำชั้นนะคะนำสำเนาบัตรประชาชนที่ถ่ายเอกสารแจกให้กับนักเรียนด้วยนะคะเพื่อนำไปใช้ในการเลือกตั้งครั้งนี้นะคะค่ะและหลังจากจบรายการเคเบิลทีวีนะคะก็ขอให้แต่ละสายชั้นลงไปรับ หีบบัตรเลือกตั้งนะคะคูหาแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่ห้องศูนย์เรียนรวมนะคะเพื่อที่จะได้มันนำมาจัดหน่วยเลือกตั้งนะคะ และเราก็จะเริ่ม เลือกตั้งกันในเวลา 9 นาฬิกานะคะก็ขอให้สายชั้นบริหารจัดการในส่วนนี้ด้วยนะคะถ้าหลังจากเลือกตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็ขอให้ แต่ละหน่วยนะคะนับคะแนนนะคะแล้วก็ส่งผลการเลือกตั้งให้กับคณะกรรมการกลางนะคะที่ห้องธุรการนะคะโดยให้สรุปผลการเลือกตั้งนะคะพร้อมส่งเอกสารทุกอย่างนะคะที่อยู่ในซองสีน้ำตาลนะคะมาที่คณะกรรมการกลาง แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆทั้งหมดเลยนะคะหลังจากนับคะแนนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะก็ ขอบคุณคุณครูวันวิสานะคะวันนี้ก็มาแนะนำนักเรียนในเรื่องของการเลือกตั้งคณะกรรมการสภานักเรียนอย่าลืมนะคะบัตรมี2บัตรบัตรเหลืองเลือกตั้งประธานมี2เบอร์ก็คือเบอร์1กับเบอร์2นะคะในบัตรนั้นเมื่อกี้ครูเห็นแวบๆนะคะมันมี1 2 3 4 3 4นักเรียนอย่าไปกาอย่าไปทำเครื่องหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะให้นักเรียนกากบาทเบอร์ใดแค่เบอร์เดียวถ้าบัตรนั้นนักเรียนกา2เบอร์ ตัดสินใจไม่ถูกบัตรนั้นกลายเป็นบัตรเสียทันทีนะคะขอให้นักเรียนใช้สิทธิ์ให้ถูกด้วยนะคะแล้วก็บัตรใบสีฟ้านะคะสามารถเลือกได้กี่เบอร์คะ9เบอร์นะคะเรามี ตัวแทนที่ลงสมัคร18เบอร์นะคะเราเลือกได้แค่9เบอร์ถ้าว่า7เบอร์ได้ไหม ได้นะคะไม่เกิน9ไม่เป็นไรค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9ได้แต่ถ้าเกิน9เมื่อไหร่กลายเป็นบัตรเสียทันทีนะคะเลือก1เบอร์ไม่ผิดนะคะสำหรับ คณะกรรมการนะคะ ค่ะคุณครูก็ฝากด้วยนะคะเดี๋ยวหลังจบรายการนะคะก็ให้แต่ละสายชั้นดำเนินการได้เลยนะคะค่ะข่าวประชาสัมพันธ์อื่นๆนะคะวันนี้จะมีนักจิตวิทยาคลินิกนะคะมา ตรวจนักเรียน2คนนะคะก็คือเด็กหญิงวันมุนีรา แวโนะและเด็กหญิงสุริยตีบ่อเตยนะคะก็ขอให้ นักเรียนนะคะมาพบคุณครูนานะคะครูปริชยานะคะที่ ห้องสำนักงานโรงเรียนนะคะพร้อมกับนำแฟ้ม IEP มาให้คุณครูด้วยนะคะขอให้นำฉบับปัจจุบันนะคะที่ทางครูประจำชั้นได้ จัดทำไว้นะคะ แล้วก็สำหรับนักเรียนตัวแทนที่ไปแข่งขันที่จังหวัดภูเก็ตนะคะขอให้นักเรียนนำสายคล้องคอนะคะป้ายประจำตัวที่คุณครูได้ทำให้ตอนนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันนะคะขอให้นำมาคืนด้วยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะนักเรียนสังเกตหน้าโรงเรียนของเรานะคะป้ายประชาสัมพันธ์นะคะไฟวิ่งของเรานะคะตอนนี้ก็ ติดแล้วนะคะก็ขอให้นักเรียนติดตามข่าวสารผ่านทางไฟวิ่งได้นะคะอย่าลืมบอกคุณพ่อคุณแม่นะคะหรือว่าญาติพี่น้องนะคะว่าให้ติดตามด้วยนะคะว่าเรามีข่าวประชาสัมพันธ์อะไรบ้างนะคะ ค่ะวันนี้เวลา 14 นาฬิกานะคะก็จะมี การรับทุนนักเรียนยากจนนะคะสำหรับวันนี้เป็นของนักเรียนชั้นป.1 และป.6 นะคะก็ขอให้คุณครูป.1 และป.6 นะคะได้เตรียมนักเรียนนะคะมารับทุนให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ วันนี้นักเรียนฝาก ธนาคารและหรือยังนะคะนำเงินมาฝากและหรือยังนะคะท่านผู้อำนวยการก็ได้ติดตามทุกวันนะคะมันเป็นนิสัยของการอดออมของเราอย่างหนึ่งนะคะขอให้นักเรียนอดออมให้เป็นนิสัยนะคะฝากเงินอาจจะเป็นวันละบาทนักเรียนเหลือเท่าไหร่นักเรียนก็จ่ายเท่านั้นนะคะบางคนนำมาเกินไม่ได้ใช้จ่ายอะไรนักเรียนก็ฝากก่อนได้นะคะค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะไปจนสิ้นสัปดาห์วันนี้และวันพรุ่งนี้นะคะวันพฤหัสวันศุกร์นะคะผู้ปกครองมารับนักเรียนในเวลา 15 นาฬิกานะคะ ค่ะหลังจบรายการพบกันยามเช้านะคะเดี๋ยวจะมีละครคุณธรรมให้นักเรียนติดตามรับชมอีกหนึ่งเรื่องนะคะแล้วก็มีเรื่อง จากห้องสมุดนะคะมาให้นักเรียนรับชมนะคะเมื่อวานเท่าที่คุณครูสังเกตนะคะแล้วก็เท่าที่เพื่อนครูเล่าให้ฟังนะคะนักเรียนก็ได้ติดตามรับชมละครเมื่อวานนะคะอย่างตั้งใจเลยนะคะวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะเป็นละครที่โรงเรียนเราได้เอามาฝากนะคะขอให้นักเรียนตั้งใจติดตามรับชมให้ดีนะคะอย่าลืมสรุปจดบันทึกให้เรียบร้อยด้วยนะคะค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็มีเรื่องที่จะมาพบปะกับนักเรียนเพียงเท่านี้นะคะขอให้มีความสุขในการเรียนการสอนวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะตุ้ยจะไปไหนอ่ะ ตุ้ยจะไปไหน ตุ้ยจะไปไหน
สว่าง เธออยู่ไหน อยากจูงมือแล้วเดินกันไป ไปถึงวิมาน เจอแล้วดวงใจสะดุดรักเธอเจอสะดุดรักเธอนั่นไง รอยยิ้มพิมพ์ใจ ยามเขินอายหลบตาอยากคบลงครานสะดุดรักเธอเจอสะดุดรักเพียงไม่นาน ยามแรกเจอกัน พลันลุ่มหลง เหมือนดอกไม้นานา บานรายรอบกายา
ตอนนี้ GI แต่ละคนก็ตั้งหน้าตั้งตาทำบอร์ดประชาสัมพันธ์กันอย่างเอาจริงเอาจังเลยล่ะครับแม่บางคนตัดบางคนก็แปะบางคนก็แงะครับ GI Charity Concert อยากให้มันเชื่อมปุ๊บแล้วก็มาคิด ได้ แล้วก็เขียนวัตถุประสงค์
วันสุดท้ายที่เธอควรรับฟัง ไม่ว่าวันไหนสักวันจะหาย เธอนั้นได้รู้และมีสิทธิ์เลือกไป ทุกข์และตกจนเพ้อหัวใจ คิดไปเองในตัวที่มีสิทธิ์หาย